สำหรับตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับวันนี้เรามีเป็น Sector Report นะครับเป็น Preview ซึ่งโดยรวมเนี่ยเรามองว่า กำไรในไตรมาส 2 เนี้ย น่าจะมีการปรับตัวขึ้นได้พอสมควรนะครับคือ ค่อนข้างจะ ดูดีขึ้นนะครับจาก Q1 ที่ มีการหดตัวลงบ้างนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเคลียร์เรื่องความกังวลต่างๆในตลาดได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็ในไตรมาส 2 เนี่ยเรามองกำไรปกติ อยู่ที่ 6,200 ล้านบาทนะครับก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 8% Year on Year แล้วก็ 27% Quarter on Quarter นะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยคิดว่า ตัวที่จะมี growth ที่ค่อนข้างชัดเจนทั้ง Year on Year และ Q on Q ก็จะเป็นตัว Delta กับ KCE นะครับในขณะที่ อีก2ตัวเนี่ยตัว HANA คิดว่าน่าจะโตแค่ Q on Q นะครับส่วน SVI น่าจะโตแค่ Year on Year นะครับก็ในไตรมาสนี้ ตัวที่จะเป็น driver ก็จะมาจาก2ส่วนนะครับส่วนแรกคือในแง่ของยอดขายที่จะมีการ ปรับตัวเพิ่มขึ้น นะครับแต่ว่ายัง ขึ้นแบบอ่อนๆนะครับ เรามองแค่ประมาณแบบ 2% 3% Q on Q แค่นั้นนะครับใน รูปของ US ดอลลาร์ยอดขาย นะครับแต่ว่าในแง่ของเงินบาทไทยเนี่ยน่าจะขึ้นได้ประมาณสัก 5% ถึง 6% เพราะว่ามีค่าเงินบาทที่อ่อนค่าเข้ามาช่วยประมาณสัก 3% นะครับตอนนี้เงินบาทเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 36.7 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ตัว Delta นะครับลงรายตัวแล้วกันเริ่มจากตัว Delta เรามอง Core Profit อยู่ที่ 4,900 ล้านบาทโต 11% Year on Year แล้วก็ 30% Q on Q นะครับในไตรมาสนี้เนี่ยคิดว่า รายได้ในส่วนของ Data Center เนี่ยจะกลับมาโต นะครับก็ ทั้งทางฝั่งของ Traditional ตัว Data Center แล้วก็ทางฝั่งไอ้Generative AI นะครับก็ทั้งสองส่วนนี้คิดว่าน่าจะโตได้ค่อนข้างดีในไตรมาส 2 นี้นะครับส่วน EV เนี่ย คิดว่าน่าจะขึ้น Q on Q แบบอ่อนๆนะครับเพราะว่า คิดว่าทางยุโรป กับจีนเนี่ยน่าจะโตได้แต่ว่าทางฝั่ง US อาจจะซอฟต์ลงนะครับ แล้วก็ในแง่ของ Margin น่าจะมีการ rebound ขึ้นเยอะเพราะว่า Q ที่แล้วเนี่ยมี book ตัว Inventory Write down ไป 20 ล้านเหรียญนะครับ Q นี้ไม่มีก็คิดว่า Margin น่าจะเด้งขึ้นได้พอสมควร ส่วนของ HANA นะครับเราคิดว่า Core Profit อยู่ที่ 470 ล้านบาท โต 37% Year on Year จาก ขอโทษครับ ลดลง 37% Year on Year เพราะว่า ปีที่แล้วฐานค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าQ on Q เนี่ยน่าจะ โตได้ เพราะว่า Demand น่าจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นนะครับทางฝั่งของ PCBA นะครับส่วนทางฝั่ง Chip Packaging เนี่ยคิดว่า Segment Smartphone น่าจะมีการปรับตัวขึ้นได้นะครับก็ Margin ควรจะมีการขยายตัวขึ้นบ้างนะครับเรามองแถว 12.4% ตัวของ KC เรามอง Core Profit อยู่แถวๆ520 ล้านนะครับโต 62% Year on Year เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย กำไรมันค่อนข้างจะต่ำอยู่แค่ เท่าไหร่อะประมาณ 320 ล้านแค่นั้นเองนะครับส่วน Q นี้เนี่ยก็คิดว่าเงินบาทมันอ่อนค่าขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็รายได้ก็มีการเติบโตก็เลยคิดว่าYear on Year น่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ ส่วน Q on Q เรามองยอดขายเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ว่า จะได้เรื่องของ Margin Expansion นะครับซึ่งตรงนี้คิดว่ามาจาก2ส่วนส่วนแรกคือค่าเงินบาท ส่วนที่2คือเรื่องของการลด cost ที่เขามีการปรับปรุงรายการผลิตที่โรงงานที่อยุธยา นะครับซึ่งก็จะเข้ามาช่วย ลด ค่าใช้จ่ายออกไปนะครับก็ ในฝั่งของ Net Profit เนี่ยคิดว่าน่าจะดีกว่านั้นเรามองแถว633ล้านบาทนะครับคิดว่ามี FX Gain อ่อนๆแล้วก็อาจจะมี กำไรจากการขายโรงงานเก่าที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูที่ขายไปตั้งแต่ตอน ผมจำไม่ได้น่าจะต้นปีนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ book กำไรเข้ามา ก็คิดว่ามีโอกาสที่จะ book ใน quarter นี้นะครับ ส่วน SVI เนี่ย เรามอง Core Profit ที่270ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 5% Year on Year แต่ว่าลดลง 7% Q on Q เพราะว่า Q ที่แล้วเนี่ย เขามี Rush Order จากลูกค้า ที่ต้องการสินค้าด่วนเขาก็เลยขายได้ราคาพรีเมียมกว่า นะครับ Margin มันก็ดีกว่าปกติ Q นี้คิดว่าน่าจะ soft ลงมาหน่อยแต่ว่ายังถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเรามอง Margin แถวๆ 10% นะครับก็ยังโอเคอยู่ ก็โดยรวมมองเป็น Positive สำหรับ sector นี้นะครับเหมือนเดิมก็คิดว่า Q1 Bottom out ไปแล้วแล้วก็ Q2 กำไรเนี่ยน่าจะเติบโตขึ้นได้จากที่พูดไปเมื่อกี้นะครับถึงแม้ว่ายอดขายจะขึ้นแค่ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ Q3 เนี่ยคิดว่า Driver จะมาจาก ออเดอร์แล้วก็ Demand ที่ดีขึ้นละซึ่งคิดว่ามันจะทำให้กำไรสามารถเติบโตได้ดีกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้น ในฝั่งของ sector เนี้ยก็คิดว่าสามารถเล่นได้ไปจนถึงผมว่าแถวๆเดือน กันยาตุลาแถวนั้นช่วงงบ Q3 ออกนะครับ Driver ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Trade Tariff ด้วยที่อาจจะทำให้เกิดการ Restock สินค้ารวมถึงสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับในช่วง 3-6 เดือนข้างหน้านี้นะครับ ฝั่งของ Cycle ของอิเล็กทรอนิกส์เองก็ดูทรงเป็นกำลังฟื้นตัวด้วยเช่นกัน นะครับ Guideline จาก บริษัท global บริษัทต่างประเทศนะครับก็ค่อนข้างจะ positive เลยทีเดียวในช่วง 3-6 เดือนข้างหน้าเราคิดว่าของเมืองไทยก็เทรนด์ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นถึงแม้ว่าจะอาจจะไม่ได้ strong เท่า นะครับ ก็ยัง buy 3ตัวเหมือนเดิม Delta Hana KCE เอาหมดนะครับTop Pick จะเป็น Delta แล้วก็
ครับ
SVI จะเป็น Neutral นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้
กำลังจะถามคุณทันเลยว่า top pick เอาอะไรถ้าเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะฮะก็เป็น เดลต้าทีนี้คุณทันมองว่าตัวตลาดหุ้นโลกครับอย่างตัว NVIDIA เองไต้หวัน Semiconductor เอง SK Hynix เองแล้วก็ Samsung เองขึ้นมาเยอะ อันนี้จะเป็นโมเมนตัมเชิงบวกให้กับหุ้นตัวอิเล็กทรอนิกส์เราต่อไหมฮะแล้วก็ top pick ยังเป็นเดลต้าไหมครับ
ผมว่ามันไม่เป็นลบอยู่แล้วนะครับอาจจะมองเป็น neutral ถึงบวก เพราะว่าความจริงไอ้พวกนี้ถามว่าเกี่ยวกับของไทยโดยตรงขนาดนั้นไหมก็ ไม่ค่อย นะครับตัวที่จะเกี่ยวก็อาจจะเป็น Delta ตัวเดียวที่พอจะอิงได้บ้าง
อืม
ตัวอื่นๆก็ถามว่า เกี่ยวไหมผมว่าไม่มากเท่าไรนะครับแต่ผมคิดว่ายังไงก็ไม่เป็นลบ แล้วก็ ในแง่ของ Top Pick ก็ยังมองเป็น Delta เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าถามผมอย่างที่พูดมาตลอดผมคิดว่าStock Selection ณจังหวะนี้ไม่ได้สำคัญมากนะครับถ้า Timing มันถูกสุดท้ายมันจะมาทั้งกลุ่ม นะครับ
โอเค
แต่ถ้าให้เลือกตัวหนึ่งผมก็ Delta แหละแต่ว่าถ้าถามผม ผมว่าเอาทั้งกลุ่มครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณทันมากเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ